ไปที่อำเภอหล่มสักนะคะ เทศบาลเมืองหล่มสักได้มีแผนพัฒนาบริเวณถนนคนเดินไทยหล่มและสวนดงตาลพิพิธภัณฑ์ไทยหล่มให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวของอำเภอแบบครบวงจรค่ะ นายกิติผู้ช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักได้กล่าวถึงแผนพัฒนาการท่องเที่ยวของเมืองหล่มสักในภาพรวมค่ะ ว่าจะมีการพัฒนาสนับสนุนให้ถนนคนเดินไทยหล่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และจัดกิจกรรมอย่างถาวร เพราะปัจจุบันถนนคนเดินไทยหล่มเป็นที่ติดหูติดตาของนักท่องเที่ยวไปแล้ว รวมถึงอีกทั้งได้รับสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ ให้พัฒนาเป็นเรื่องต่างๆ รวมถึงสวนดงตาล
ไปจัดแจงความเรียบร้อยก่อน
พิพิธภัณฑ์หล่มสัก ซึ่งทั้งสามแห่งนะคะเบื้องต้นนั้นมีพื้นที่โครงการติดกันค่ะ
แล้วก็ขอความกรุณานะคะสำหรับสะพานนี้นะคะเดี๋ยวจะเดินมาไม่ได้นะคะ
และสามารถดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกันได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบครบวงจรทั้งระบบได้
ค่ะ พบกับราสเบอร์รี่ต่อเลยค่ะ
ซึ่งหากมีการดำเนินการวางแผนการจัดการอย่างเป็นระบบ การท่องเที่ยวของเมืองหล่มสักก็น่าจะพัฒนาและดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะหากพิพิธภัณฑ์หล่มสักแล้วเสร็จลงค่ะ ก็จะมีส่วนที่เป็นเรื่องราวดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชม
เลยสิงโตคงตกใจครับเนี่ย
ที่สำคัญแผนพัฒนาในจุดดังกล่าวนั้นยังไม่หมดนะคะ
ครับก็ กราบเรียนนะฮะท่าน
ในอนาคตอีกไม่นานนี้อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำหรือตลาดน้ำไทยหล่มเกิดขึ้นอีก
สมนึกคำของสิงโตนำโชค
ในพื้นที่แม่น้ำป่าสักบริเวณท่าน้ำ
เลยสิงโตคงตกใจครับเนี่ย
สวนดงตาลค่ะ
ครับก็